ในปี 2565 นี้ หลายคนมีข้อสงสัยว่าแบรนด์ไหนขายแฟรนไชส์หรือไม่ขายแฟรนไชส์ thaifranchisecenter ได้รวบรวมข้อมูลให้ติดตามกัน ขายแฟรนไชส์ บริษัทเจ้าของแบรนด์หรือผู้รับสิทธิ์แฟรนไชส์ในไทย ขายให้ประชาชนนักลงทุนทั่วไปได้แก่ มิสเตอร์โดนัท เดอะพิซซ่าคอมพานี แดรี่ควีน บาจา คาเฟ่อเมซอน อินทนิน แบล็คแคนยอน ธุรกิจ 5 ดาว เชสเตอร์ สเวนเซ่น เซเว่นอีเลฟเว่น มินิบิ๊กซี แฟมิลี่มาร์ท เอ็กซ์ตร้าพลัส เบสเอ็กเพรส ไปรษณีย์ไทย ซานตาเฟ่สเต็ก โชคดีติ่มซำ ซับเวย์ ออฟฟิศเมท เนสกาแฟ ดับเบิลยูบายวิสาด บานาน่า ร้านยากรุงเทพ ไม่ขายแฟรนไชส์ บริษัทเจ้าของแบรนด์หรือผู้รับสิทธิ์บริหารจัดการขยายสาขาเองได้แก่ After You S&P Burger King Sizzler Bonchon MK Suki Oishi Buffet Barbecue Plaza McDonald Zen Restaurant Krispy Kreme Momo Paradise KFC ฮาจิบังราเมน เชงซิมอี มนนมสด ชาบูนางใน เคอรี่เอ็กเพรส สุคิยะ นิตยาไก่ย่าง บีควิก CJ Express โคสโตนครีมเมอรี่ โจนสลัด ข้อมูลนี้คงสามารถไขข้อสงสัยเกี่ยวกับแบรนด์ที่ขายแฟรนไชส์และไม่ขายแฟรนไชส์และสามารถนำไปเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการลงทุนทำธุรกิจสำหรับผู้สนใจได้ว่าในปี 2565 นี้มีแบรนด์ในใจแบรนด์ไหนที่คิดจะลงทุนก็สามารถติดต่อไปสอบถามกันได้ค่ะ
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ